สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวกันก่อนแนะนำตัวกันก่อน
ครับผม สวัสดีครับเนส ศิรภพครับผม
ครับผม สวัสดีครับ เจเจรัชพลครับ
ครับคิมพงศธรครับ
สวัสดีครับลาเต้ครับ
จากซีรีส์เรื่อง
ภพเธอครับ
พีเรียดเนาะ
ใช่ครับผม
แรกของดูมันดีเลยนะ
ใช่ครับ
ฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ยังไงบ้างคุณเนส
ก็จริงๆ ฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ยังไงก็ <laughs> ก็ต้องบอกว่าก็รอมานานแล้วแหละครับผมแต่ก็คือทางผู้ใหญ่บอกเลยว่าฝากบอกด้วยว่าได้ดูปีนี้แน่นอนครับผมแต่ว่าปีนี้เมื่อไหร่ก็ปีนี้แหละครับผมใช่ใช่แต่แต่ต้องบอกว่าทางทางทางผู้ใหญ่ก็คือเหมือนกับจะส่งพวกเราสี่คนเนี่ยครับผมไปเหมือนกับไปเรียนเรื่องการพูดด้วยแล้วก็เวิร์กช็อปด้วยครับผมเหมือนกับ prepare ก่อนที่จะถ่ายทำจริงครับผมแล้วก็เห็นผู้ใหญ่ก็บอกว่าจะเปิดกล้องประมาณกลางกลางๆปีนี้ครับผมใช่
มีมีเห็นบทหรือยังคะแบบได้อ่านบทได้รู้ถึงตัวละครหรือยัง
จริง ๆ ยังครับบทบทน่าจะกำลังทำอยู่ครับผม
เจ๊คะยังไงเจ๊ตื่นเต้นไหมลูก
อะไรครับผม ผมรู้สึกเต้นตื่นแล้วกันครับ
เอา
ถ้าตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นผมว่า ทุกคนเดี๋ยวมันจะซ้ำ
อ๋อ
ผมอยากฉีกนิดนึงครับ ก็เอาจริงก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่ามันก็แบบโหเมื่อกี้เอาจริงๆมันเป็นการดู teaser ครั้งแรกพร้อมๆกับทุกคนเลยครับคือเรายืนดูอยู่ตรงข้างล่าง
ใช่
ก็มุมมองก็จมูกเบี้ยวๆหน่อยเนาะเพราะว่าภาพมันคือๆแต่ว่าแบบเมื่อกี้คือมีคนหลั่งน้ำตากันเยอะมากๆนะครับ
ก็คือ
แล้วเราหลังไหมคะลูก
ก็คือผมเองเนี่ยแหละครับ
ไม่
พี่คิมด้วย
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้สองคนนี้เขาบอกไงว่าเฮ้ยพี่เน็ตอยากร้องไห้นะอยากร้องไห้นะสรุปว่าสองคนนี้เป็นคนที่แบบน้ำตาซึมเอง
ใช่ครับ
ทำไมคะเรื่องราวมันน่าน่าสงสารเหรอคะลูก
จริง ๆ แล้วผม
พี่เน็ตครับ
มันใช้คำว่าซาบซึ้งดีกว่าครับ ผมรู้สึกว่ากว่าที่เราจะมาถึงจุดที่มี pilot ตัวนี้ได้ครับ มันมันผ่านอะไรมาเยอะมากๆจริงๆครับ ผมรู้สึกว่า เราต้องเจอไม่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 ลองครับไม่ลองเราต้องเจอเจอหลายอย่างจริงๆเจออุปสรรคเจอความกดดันเจอสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะเจอความยากในการทำงานบางอย่างเอ่อ nature อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราต้องปรับแบบว่าการทำงานร่วมกับคนอื่นหลาย ๆ อย่างที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก ๆ หรือรวมถึงหลาย ๆ อย่างแหละเอ่อเราก็เป็นคนที่กดดันตัวเองง่ายด้วย หรือว่าเครียดง่ายด้วย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบางทีเนี่ยมันยากมาก ๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมมั่นใจมาตลอดคือ ก็ต้องขอบคุณเขาจริงๆที่เน็ตที่ ที่แบบไม่ว่าทุกครั้งที่ผมจะเกิดปัญหาอะไร หรือว่าผมจะเศร้าแค่ไหนจากการที่จะเลือกยืนตรงนี้ พี่เนทก็จะคอยจับมือผมแล้วก็คอยแบบให้กำลังใจอยู่จริง ๆ ไม่ว่าทั้งต่อหน้าหรือลับหลังใคร ๆก็ตามแล้วใช่ใช่เพราะว่าเขาก็จะเป็นคนที่รับฟังผมแล้วก็ เขารู้จังหวะที่แบบรู้ว่าจังหวะนี้ไม่ควรที่จะกดดันผมเพิ่ม แต่ว่าตอนหลังถ้าผมอะไรต้องปรับเปลี่ยนอะไรเขาก็จะมาบอกทีหลัง เป็นคนที่ใจเย็นกับผมมากๆ ก็ต้องขอบคุณพี่เนทมากๆครับผมครับ
ในตอนนั้นมันมีแบบท้อไหมว่าแบบ เอ้ยทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ท้อครับ เพราะว่า
อะไร
เอาเอาจริงๆผมผมก็รับรับมือไม่ทันนิดนึงหมายถึงมีเรื่องบางอย่างที่แบบว่าเราเป็นมันมัน culture shock แล้วกันครับ แต่ว่า เรารู้สึกว่า เฮ้ยแต่ว่าเรามองไปอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะพี่ๆหรือทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจเราอ่ะเยอะกว่านั้นมาก ๆ แบบว่าทุกคนแบบ ให้กำลังใจผมจริง ๆ ทุกคนให้ความรักกับผมโดยที่แบบ แค่ผมเลือกมายืนตรงนี้เขาก็รู้สึกอกเขาเรียกว่ากางแขนที่จะปกป้องผมแล้วก็ให้ความรักกับผมมากๆ นั่นเป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกท้อที่ไรอ่ะผม ก็กลับไปดูพลังบวกแบบนี้ แล้วรู้สึกว่าเรา จะไม่อยากทำให้พี่ๆผิดหวังเท่ากับ ให้สมกับความรักที่เขาให้มาให้กับเรา
ใช่แต่นี่ต้องบอกว่าคือพอทุกคนได้ดู pilot อะผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นความสามารถของเจเจ เพราะว่านี่รู้สึกว่า
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณเจเจเหมือนกันที่แบกพี่
โอ้ยไม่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 ครับ
เราเล่นไม่เพราะว่าด้วยความที่แบบคือเจเจมาทำให้เหมือนกับเออแบบตลกขึ้นเยอะ
มีสีสัน
ใช่มีสีสัน อ๋อเหรอใช่ก็มี
มีสีสัน
มีสีสันขึ้นเยอะ
มีชีวิตชีวา
แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่น้องเต้หรือพี่คิมหรือเจเจหรือเน็ตอย่างเงี้ยนี่ก็รู้สึกว่ามันคงไม่ออกมาเป็นแบบ pilot ที่ทุกคนได้เห็นใช่ครับผม
เก่งมากค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าง
พี่คิมก่อน
อ่ะคิมเพราะว่าคิมเองก็เสียน้ำตาเหมือนกัน
ก็จริงๆ คือตอนแรกที่พอพอรู้ว่าเราได้เล่นเรื่องนี้ไงครับ ก็กดดันตัวเองนิดนึง เพราะว่ามันดูแล้วมันยากสำหรับเราเพราะเป็นเรื่องแรกด้วยไงครับ แล้วก็กลัวว่าความสามารถเราจะไม่ถึงแล้วแบบว่าคนที่เขารอดูเขาจะผิดหวังหรือเปล่าอะไรครับแบกแบกแบกอะไรอะไรอย่างเยอะมาก แล้วก็ ดีครับที่ว่ามีมีพวกเราสี่คนเงี้ยพอเหมือนกับเป็นอะไรที่ลงตัวเนาะพอแบบเราได้ ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็ช่วยกันแบบ เพิ่มพลังบวกให้กันครับช่วยกันซ้อมช่วยกันฝึกช่วยกันให้กำลังใจกันก็เลยแบบจนมาถึง pilot ตัวนี้จนแบบสำเร็จมาได้ครับผม
ลาเต้ให้กำลังใจเขายังไงเพราะว่าแบบเนาะเวลาที่มันเป็นดาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เคยมีประสบการณ์มานิดนึงก็ โชว์เลย
เออโชว์เลย
ผมก็มีประสบการณ์นิดนึงผมก็แนะนำเขาได้หน่อย แต่ว่า ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ <laughs> ก็ก็พอให้เขาแบบ รู้สึกดีขึ้นได้
แต่แต่ทุกครั้งที่แบบว่าเวลาเขาเห็นคิมร้องไห้อย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่เข้ามาปลอบตลอดเลยแบบ
รู้สึก
ด้วยด้วยคำพูดที่แบบว่าทำให้เรายิ้มได้อะเฮ้ยร้องทำไม
ร้องทำไม
ไหนๆทำให้ดูหน่อยสิ
ร้องทำไมตัว
ไม่ร้องไห้ก่อน
ก็จะอย่างนี้เหรอ
ประมาณนี้ครับ
ก็มีเสียงแมวนิดนึง
เสียงปกติครับ
บ้านนู้นน่ะ
ครับ
บ้านนู้นเขา
เออ
ยังไงนะครับ
แล้วเวลาน้อง
กำลังใจกันยังไง
เพราะเพราะว่าคุณ คุณเป็นแนวแบบกางปีกปกป้องตลอดเหมือนกัน
เอาจริงๆผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้บ่นครับเหมือนกับว่าด้วยความที่แบบเราแบบแนะนำเขาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเจเจแบบทำอย่างนี้ดีไหมแนะนำอย่างเงี้ยผมจะเป็นสายแบบขี้บ่นมากกว่าใช่เหมือนกับเราก็อยากให้น้องเหมือนกับเออไปในทางที่ดีอย่างเงี้ยครับผม
แต่พี่เน็ตก็มีปลอบใช่ไหม
ใช่แต่ผมมีคูปองห้ามบ่นเลยครับผม
อ่า
ทำไม
ใช้เลยไหม
อ๋อเล่าเองดีกว่า
อ๋อไม่คือตอนนั้นมัน พบเธอไง
แต่มันน่ารักมาก
ขอสั้นๆกันนะครับผมมันจะเป็นเหมือนกับวันวาเลนไทน์ครับผมผมให้เหมือนกับคูปองน้องว่าแบบเออห้ามแบบพี่จะหยุดบ่นนะถ้าน้องใช้กับพี่อย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าเออถ้าเจเจทำอะไรผิดพี่จะให้อภัย
ใช่
อันนี้น่ารักมาก
โอ้ยมีหลายอย่างเลยครับผม
มี คูปองใช้ได้กี่ครั้ง
ใช่โอ้ยมีหลายหลายประเภทแต่ว่าใช้ได้ครั้งเดียวอะไรเงี้ย
แต่ว่าครั้งเดียวพอครับ
คูปองขอโทษน่าจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าผมไม่เคยผิดนะครับ
อ่าเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็รู้
พี่เทสเธอจะยอมแพ้ตรงนี้เลยเหรอ
ฮะเดี๋ยวก็รู้กัน
อ่า
เขาก็มีผิดเหมือนกันแต่ว่าเข้าใจเข้าใจ แต่ว่าขอวนมาพบเธอได้ไหมครับขอวนมาพบเธอหน่อย คือจะบอกว่าคือผมมาขอพูดถึงน้องเต้หน่อยเพราะว่าจริงๆอ่ะคือจากที่ผมกับเต้ได้ร่วมร่วมกันมาสองเวอร์ชันแล้วก็รู้สึกว่าเวอร์ชันเนี้ยเต้มีความที่จะแบบเหมือนกับทำการบ้านกับตรงนี้เยอะมากแล้วก็ผมเห็นถึงความตั้งใจของน้อง มาตลอดแล้วผมก็พูดกับน้องตลอดว่าเหมือนกับเออเราอ่ะจะทำไปด้วยกันนะแบบพี่รู้แหละว่าเหมือนกับเต้แบบเออแบบอาจจะแบบเหนื่อยหรือท้ออย่างเงี้ยแต่เนี่ยก็รู้สึกว่าเออสุดท้ายแล้วเราเริ่มตรงนี้ด้วยกันเราก็ต้องไปด้วยกันอย่างเงี้ยใช่จะบอกว่าน้องเก่งมากครับ
ใช่ครับ
แปลว่าสี่แปลว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาสี่คนนี้ก็คือเจอมาแบบหนักเหมือนกัน
รูปแบบ
คนละรูปแบบ
คนละรูปแบบ
คนละรูปแบบใช่
รูปแบบ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวนะ กูพูดยาวทั้งหมดไม่ได้เลย มีตบมือ
ไม่แต่ว่า แต่ว่ามันก็ต้องมีคำที่แบบสี่คนคอยพูด up ตัวเองกันใช่ไหมว่าแบบ เออ จะผ่านยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ช่วย
มีไหม
จริงๆพวกเราพวกเรา พวกเราอ่ะคุยกันตลอดครับว่าแบบเออพวกเราอ่ะเวลาจะทำพบเธอเนี้ยเรารู้สึกว่าเราสี่คนอยากสนิทกันจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าอยากพาไปพาไปด้วยกันหมดไปแฟนมีตหรือว่าไปทำกิจกรรมที่แบบเกี่ยวกับพบเธอ เรารู้สึกว่าเออเราอยากแบบไหนๆถ้าถ้าสมมติเราจะมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงอ่ะเราอยากพาไปทั้งสี่คนอย่างเงี้ยครับผมใช่
ซึ่งขอชมพี่คิมเพิ่มนิดนึงครับเออคือพี่คิมจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก หมายถึง
แต่ร้องไห้อะ
วุฒิภาวะนะหมายถึงเฉพาะวุฒิภาวะวุฒิภาวะ
ผู้ใหญ่ก็ร้องไห้ได้
เออใช่วุฒิภาวะก็คือหมายถึงว่า ผมรู้แหละว่าเขาก็เครียดเหมือนกับพวกเราทุกคนเหมือนกัน แต่ว่าบางทีอ่ะเขาอ่ะก็จะรับบทเป็นนางปอบ หมายถึงว่า
อันนี้
หมายถึงว่า
นางปอบนี่คือ
นางประหลอกประหลอกอ่า
โอเคโอเค
ใช่คือแบบว่าผมรู้แหละว่าจริงๆเลยก็พี่คิมก็ก็เครียดเหมือนกัน หรือว่ากดดันเหมือนกัน แต่ว่า ในท้ายที่สุดก็คือพี่คิมก็คอยที่จะแบบ support น้องๆเสมอขอบคุณมากครับ
ฉันรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันต้องเลิศแน่
โอ้ย
ๆกดดันกูเลย
ก็คือน่าน่าจะได้ดูปีนี้
ใช่ครับ
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะ ให้อดทนรอกันนิดนึง อีกนิดเดียว
ก็ฝากซีรีส์เรื่องภพเธอด้วยนะครับ รับรองว่าเรื่องนี้พวกเราตั้งใจทำกันแบบสุดยอด production สุดยอด การแสดงสุดยอดไหมสุดยอดนะแล้วก็ทุกๆอย่างก็คือเราจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดครับ แล้วก็ฝากด้วยครับภพเธอปีนี้แน่นอน สองพันยี่สิบห้า ครับผม
ฝากพวกเธอด้วยครับ
ฝากด้วย
ฝากด้วยครับ
โอเค เลิศมากนะ
Welcome to Star Society.